สวัสดีครับผมกายนะครับผม Co-founder ของ The Decorum Bangkok นะครับ ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับผมสู่ช่อง YouTube ของเรานะครับผม The Decorum Menswear นะครับผมวันนี้ก็อยากจะกลับมาพูดถึงเรื่องสูทอีกแล้วแต่ว่าอยากจะกลับมาพูดให้หลายๆคนเนี่ยได้ลองพิจารณาสูทสไตล์หนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยตามหัวข้อครับผมว่าสูทที่แก่แต่ใส่แล้วจริงๆแล้วไม่แก่นะครับผมนั่นก็คือสูทที่ผมคิดว่าเป็นสูทที่เรียกว่าสูทสไตล์ที่มี pattern เรียกว่า stripe หรือว่า chalk stripe นั่นเองนะครับผม ถ้าจะมองเรื่องของสูทสไตล์เนี่ยก็จะมองถึงปี 1920 นะครับผมหรือเป็นปียุคของอเมริกานะครับยุคที่เป็น rolling twenties หรือหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเรื่องยุคของ American Gangster นั่นเองนะครับผมพวกอัลคาโปนต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าจะนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองดูน่าจะเห็น insert ผมด้วยแล้วก็เห็นชุดที่ผมใส่ในวันนี้ว่ามันเป็น stripe ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สีเทานะครับผมแต่ว่าถ้าเรานึกไม่ออกจริงเนี่ยก็ลองไปนึกถึงภาพของเรื่องของพวกละครหรือทีวีต่างๆที่เราเคยดูนะครับเช่นBoardwalk Empire นี่ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบดูเหมือนกันนะครับเป็นมาเฟียใน Atlantic City นะครับผมแล้วก็เรื่องของPeaky Blinder ต่างๆเนี่ยครับผมหรือว่าแม้แต่ character ตัวจริงอย่างเช่นอัลคาโปนนั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยเรื่องของการใส่สูทเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีไหล่ overextended มีอกแล้วก็มีเรียกได้ว่ามี stripe เขาจะชอบใส่ stripe กันมากนะครับมันก็จะเป็นสี navy stripe สีเทาอย่างที่ผมใส่ในวันนี้นะครับสี navy นี่ก็จะเห็นได้จริงๆผมเนี่ยก็มีให้ดูเหมือนกันนี่ก็ของผมทั้งสองตัวเลยเหมือนกัน นะครับผม ครับผมทีนี้ก็พูดถึงเรื่องลักษณะของสูทที่สไตล์สูทที่เป็นแก๊งสเตอร์เนี่ยว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่ลักษณะเป็นยังไงบ้างเราก็จะเห็นได้ชัดเลยหลักๆสูทนะครับผมผ้าเนื้อผ้าที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นผ้าส่วนมากจะชอบใช้ผ้า flannel อยู่แล้วเพราะว่าทางฝั่งของ East Coast ของอเมริกาเนี่ยอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวกว่าก็แน่นอนว่าจะเป็นผ้า flannel แล้วก็มี stripe ที่ มันจะไม่ได้เป็น pin stripe ไม่ได้เป็นลาย dot แต่มันจะเป็นลายเหมือนกับที่ถูกชอล์กเขียนขึ้นมานะครับแต่ไม่ได้ใช้ชอล์กจริงๆนะแต่ว่า pattern เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็จะใหญ่หนาเหมือนที่ผมใส่แล้วก็ดูมีความเป็นวินเทจมากแต่ตัวที่ผมใส่เองจริงๆเนี่ยตัวนี้ที่ผมใส่เนี่ย ผ้าจริงเป็นผ้าทอแบบ high twist เนี่ยแหละครับแต่ว่าค่อนข้างหนาหน่อยแต่ว่า feel เนี่ยถ้ามองไกลๆเนี่ยมันเหมือนมีความเป็น flannel เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นตัวที่ flannel จริงๆเนี่ยก็จะต้องดูตัวที่อยู่ข้างหลังผมตัวนี้เนี่ยตอนนั้นก็ตัดไปที่งาน Pitti พอดีที่อูโมก็จะเห็นได้ชัดว่าโอ้ใส่เมืองไทยนี่ถือว่าร้อนมากทีเดียวผ้า flannel เนี่ยมันจะแตกต่างจากผ้า high twist นะครับผมเรื่องของการทอและเรื่องของลักษณะของตัว feel ที่ touch เนี่ยจะแตกต่างกันค่อนข้างมากแต่ว่า flannel เนี่ยจะมีการเรียกว่าค่อนข้างที่จะเก็บความร้อนได้ดีนะครับผม อีกอันนึงเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของลักษณะและการที่อะไรคือ represent ของ gangster suit ก็เราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ย gangster อเมริกาเนี่ยถ้าเราเห็นในหนังเนี่ยเขาชอบใส่สูทที่เป็นพวก double breasted จะเห็นได้ 2 ตัวของผมที่อะไรที่เป็น chalk stripe เนี่ยผมจะตัดเป็น double breasted ค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันก็ 2 ตัวนี้ครับ navy กับเทาเนี่ยทั้งสองตัวเนี่ยเป็น double breasted เหมือนกันหมด chalk stripe แล้วก็มี feel ที่เหมือนกับ flannel นิดๆนะครับผมซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าผมได้ inspiration มาจากแค่เพียงของ การใส่สูท stripe chalk stripe double breasted เนี่ยจากแค่เรื่องของหนังแก๊งสเตอร์แต่ผมว่ามีอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นใส่บ่อยก็คือว่า Ralph Lauren เนี่ยก็ใส่ double breasted ที่เป็น chalk stripe เนี่ยค่อนข้างบ่อยเหมือนกันและซึ่ง Ralph Lauren เนี่ยผมคิดว่าเขา represent ความคลาสสิกไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนก็ตามเนี่ยออกมาได้ดีค่อนข้างมากน่าจะลอง insert รูปใส่ Ralph Lauren เนี่ยจริงๆเหมือนสูทตัวนี้ของผมเลย ผมไปเจอ reference มาตัวหนึ่ง ก็ได้คอมมิชชั่นให้ Casa Del Sarto ตัดมาเป็น bespoke เนี่ยนะครับผมครับผมแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทำไมล่ะผมถึงเชียร์ให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับผมผู้ชายทุกคนเนี่ยมาลองถ้าเรามีสูทเยอะแล้วนะครับผมหรือว่ามาลองใส่ตัดสูทที่เป็นสาม chalk stripe นะครับ stripe ใหญ่ๆแล้วก็เป็น double breasted เนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ stripe มันค่อนข้างหนานะครับผมแต่ว่าเวลาเราใส่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาไกลๆจริงๆเนี่ยดูจากระยะไกลๆมันไม่ได้ดูถึงหนาขนาดนั้น ผมคิดว่าการที่เราบางทีเราไปใช้พวก pin stripe หรือว่า stripe ที่มันค่อนข้างถี่มากๆเนี่ยบางทีพอมองจากข้างนอกปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นชัดไม่ได้เห็นถึงรอย stripe ด้วยซ้ำสองเรื่องของการที่ใส่ double breasted เนี่ยมันเสริมเรื่องของผมว่ามันทำให้เราดูด้วยความที่ปกเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันจะทำให้เราดูmasculine มากขึ้น มีอกมีอะไรต่างๆนะครับผมและด้วยความที่เป็น stripe อยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้เราใส่เนี่ยมันดูผอมแล้วส่วนมากสีที่เราเลือกใช้ส่วนมากเนี่ยกับพวกสูทที่เป็นสไตล์เนี่ยฮะ double breasted style gangster stripe เนี่ยจะเป็นสูทสีเข้มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่มันก็ทำให้เราดูผอม แล้วก็ดูเป็นที่น่าสนใจเหมือนกัน ประเด็นที่2นะครับผมที่ว่าทำไมเนี่ยผมแนะนำให้เราดูให้ลอง consider ของสูทพวกนี้นะมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจริงๆเนี่ยนอกจากปี 1920 แล้วเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามี Wall Street ยุคหนึ่งครับพวก Gordon Gekko เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาชอบใส่ไอ้ Wall Street เนี่ยชอบใส่ชุดที่เป็น chalk stripe เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเรากลับมันนำของพวกนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันใส่ได้อย่างสบายๆด้วยซ้ำแล้วก็เป็นอะไรที่ ไม่น่าเบื่อเป็น option สำหรับคนที่เรามีสูท navy สูทสีเทา สูทสีดำพร้อมหมดแล้ว แล้วตัวต่อไปจะตัดตัวสีอะไรดีที่ยังดูมีความ formal ค่อนข้างที่จะสูงดูน่าเกรงขามนะครับแล้วก็มีความ elegance อยู่ ผมคิดว่าเนี่ยก็ Wall Street เองเนี่ยก็มียุคนึงที่เขาใส่กัน แล้วผมคิดว่าสุดท้ายจริงเนี่ยสักวันหนึ่งก็จะกลับมาและส่วนตัวเนี่ยก็เลยเป็นคนที่ชอบเวลาตัดเนี่ยก็ stripe เนี่ยเล็กๆนี่จะไม่ค่อยมีแล้วก็เน้น stripe ใหญ่ๆโอเคครับเหตุผลที่ 3 ที่ผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถนำสูทสไตล์นี้เนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในช่วงของเหตุการณ์ปัจจุบันได้เนี่ยก็คือเรื่องของนอกจากใส่ไปทำงานนะครับผม Wall Street ใส่เป็นงานที่สำคัญ ผมคิดว่าถึงเวลาวัน casual day อย่างเงี้ยเราก็สามารถนำมาใส่แยกชิ้นนำแจ็คเก็ตเนี่ยโดยเฉพาะใส่กับกางเกงยีนที่เป็นสีค่อนข้าง fade เนี่ยผมว่ามันก็ได้ลุคความเป็น casual แล้วก็ลุคที่ค่อนข้างที่จะ casual แต่ว่ายังดู elegance มีความชิคอยู่ ซึ่งตัวอย่างเนี้ผมคิดว่าผมเห็นจริงๆมีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างเท่แล้วก็ เป็นผมคิดว่าถือว่าเป็น style icon ได้คนหนึ่ง Fran นะครับผม Lebowitz ทุกคนน่าจะเคยเห็นเขาใน Netflix อยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมพอดีผมเองผมเป็นคนที่ชอบไปนิวยอร์กแล้ว แล้วก็แบบผมชอบหลายๆอย่าง lifestyle inspiration ของผมเนี่ยก็มาจากนิวยอร์กค่อนข้างเยอะเหมือนกันแฟรนเนี่ยเขาเป็นนักเขียนเป็นเหมือนกับ comedian นิดๆนะครับเป็น socialite ของนิวยอร์กแต่ว่าการแต่งตัวเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยจะชอบใส่สูทแจ็คเก็ตสูทเลยแหละทับด้วยกางเกงยีน fade นะครับผมเอวสูงนิดหน่อย แล้วก็บางทีก็มีการใส่ผ้าพันคอบ้าง นะครับผมซึ่งอันนี้เองเนี่ยมันก็เป็นสไตล์หนึ่งที่ผมชอบผมคิดว่ามันทำให้เห็นได้ชัดว่าผมมีสูท double breasted จริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าสูท gangster stripe double breasted เนี่ยผมก็เอานำมาใส่แยกชิ้นกับกางเกงยีนใส่กับผ้าใบได้ ซึ่งนี่เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีก option หนึ่งที่ทำไมสูทที่เราคิดว่าแก่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แก่อย่างที่คิดนะครับผมครับผมนี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะครับผมว่าทำไมผมถึงเชียร์ให้ทุกท่านเนี่ยเราพิจารณาสูทเนี่ยที่หลายๆคนมองว่าแก่เนี่ยคือสูท Gangster Stripe Double Breasted เนี่ยนะครับผมให้นำมาใช้ในยุคปัจจุบันอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่าอาจจะสามารถนำมาใช้ได้บ่อยกว่าที่พวกเราหลายๆคนคิดด้วยซ้ำนะครับผมต่อไปผมขออนุญาตที่จะแสดงให้ดูแล้วกันว่า match นะครับผมสูทที่เป็น stripe นะครับผมโดยเฉพาะ chalk stripe double breasted เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับผมกับสูทสีเทาสูทสีเนวีเนี่ยเราจะใส่กับเสื้อผ้าสไตล์ไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวลองดูได้นะครับ ครับผมลุคแรกนะครับผมก็คือสูท double breasted chalk stripe สีเทานะครับผมก็จะเห็นได้ชัดว่า สิ่งที่ผมชอบ match จริงๆเป็นลุคที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือผมชอบเป็นสูทสีเทาแบบมันเทา mid gray หรือว่า light gray ผมชอบใส่รองเท้าสีดำจริงๆเนี่ยต้องเป็นเนคไทสีดำด้วยซ้ำนะครับผมกับเสื้อเชิ้ตนี่ก็สี basic เลยผมว่ามันคลาสสิกดีเป็นสีที่มันดูแล้วมันธรรมดานะแต่ว่าด้วยความที่ผมคิดว่าพอสมัยเนี้ยเรานำกับสูทที่มันเป็น stripe ด้วยผสมกับสีผ้าที่มัน basic เนี่ยมันกลับทำให้ดูสมัยใหม่ขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นสูทจาก Casa Del Sarto นะครับผมแล้วก็รองเท้าเนี่ยใส่ก็เป็นรองเท้าสีดำ basic ทั่วไปเลยTassel Loafers นะครับ Alder ของ Fugashin นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้ามองดูจริงๆเนี่ยอาจจะแขนเนี่ยอาจจะเอาขึ้นได้มากนิดหน่อยนะครับแล้วก็เชิ้ตก็เป็นเชิ้ต basic ของ Kamakura แต่ผมคิดว่าการใส่ถ้าเป็นสูทสี gray เนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถ match ได้ทั้งเนี่ยครับ basic เนี่ยเชิ้ตถ้าเป็นเชิ้ตสีดำนะครับรองเท้าสีดำรองเท้าสีดำนี่ก็เป็นลุคที่หนึ่งในลุคที่ผมชอบประกันไม่ว่าไม่อาจจะไม่ใช่สำหรับของใครทุกคนนะครับผม ครับผมต่อไปเป็นลุคที่2นะครับผมก็คือตัว Navy Block Stripe นะครับผม Chalk Stripe ด้วยนะครับผมก็คือขนาดใหญ่มาก แล้วก็ถ้ามาดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าลายที่เขียนเนี่ยเห็นไหมฮะเหมือนเอาชอล์กเขียนอะถ้ามองดูดีเห็นไหมครับมันไม่ใช่เป็นรอยจุดๆๆเหมือนที่เขาเรียกว่า pin stripe กันนะครับผมลุคนี้ก็ผมก็ใช้สี basic ทั่วไปนะครับปกติสี navy กับสีน้ำตาลเนี่ยมันเข้ากันอยู่แล้วนะครับผมก็จะเห็นได้ชัดว่าเราก็ pair ด้วย เนคไทของ Drake นะครับลายน้องลูกหมานะครับผมสีน้ำตาลนะครับผมในขณะที่รองเท้าเนี่ยก็เป็นรองเท้าคู่โปรดผมเหมือนกันก็คือCrockett and Jones Audley นะครับผมก็เป็น Oxford ก็คือเป็นลุคคลาสสิกคลาสสิกที่ผมคิดว่าถ้าจะแนะนำนะครับผมทุกคนที่ตัดก็เนี่ยฮะสีเทากับสี navy เนี่ยงานก็น่าจะได้ใช้เหมือนกันนะครับผมส่วนมากตัวถ้าของผมตัวต่อไปนะก็คงอาจจะเป็นอยากจะตัดก็เป็นสีเป็น stripe สีน้ำตาลเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือลุคที่ 2 ที่แนะนำว่าถ้าเราใส่ navy stripe เนี่ยเราจะ pair ยังไงเหมือนกัน แต่จริงๆเนี่ยใส่เนี่ยค่อนข้างได้ง่ายมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือ2ลุค2สีที่นำมาให้ดูนะครับผม ครับผมลุคสุดท้ายนะครับผมเป็นลุค casual ละผมก็เอาสูทสีเทาที่นี้ครับผมมาจับแยกใส่กับกางเกงยีนนะครับผมแล้วก็เสื้อยืดเสื้อ knit ทั่วไปแล้วก็แว่นนะครับผม French frame นะครับผมนี่ก็เป็นลุคที่อีกลุคนึงที่ผมชอบเหมือนกันนะครับผมใส่รองเท้า loafers ที่มันเราก็ไม่ใส่รองเท้าด้วยใส่ no show นะครับผมให้มันดู casual มากขึ้น ซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมว่าเป็นก็ inspire ผมจริงผมชอบก็เป็นลุคของที่เป็น casual อยู่แล้ว มีความเป็น 80s มีความเป็น Fran นะครับผม Lobovits อะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าเออเป็นอะไรที่ผมใส่บ่อยเหมือนกันก็คือจับดึงออกมาเลย ซึ่งอันเนี้ยทำให้เห็นชัดละว่าเออมัน pair ได้ทั้งโอ้โห super formal เลยจนไปถึงขั้นแบบวัน casual day นะครับผมเวลาเราใส่ไปเที่ยวเราไปเที่ยวเมืองนอกหรือเที่ยวเมืองไทยกินดินเนอร์อะไรก็ตามก็จะง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็น knit นะครับผมตัวนี้อธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนี่เป็นตัว knit ของที่ร้านเราเองนะครับผมทำที่เราไปผลิตที่เกาหลีก็เป็นผ้า Pima cotton นะครับผมแล้วก็กางเกงเป็นเกงยีนนะครับผมสี fade ทั่วไปนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีเข้ามาเหมือนกันของตัวยี่ห้อ Full Count นะครับผมแล้วก็รองเท้านะครับผมก็ Classic Ivy ครับผม American Alden Penny Full Strap นะครับผมหนังม้า Cordovan Color 8 นี่ก็เป็นหลักๆนะครับผมเป็น combination ที่ผมก็แนะนำอยู่แล้วล่ะสำหรับหลายคนที่กลัวว่าเออเราจะใส่เสื้อผ้า stripe อย่างเงี้ยเราดูแก่หรือว่าดูไม่นั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้อีกเยอะเลยนะครับผมลืมบอกตัวเองว่าแว่นเนี่ยก็เป็นแว่นของ Gerpa นะครับผมเป็น French frame นะครับผมครับ ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าแนวทางการแต่งตัวในสูทที่หลายๆคนอาจจะนึกว่าแก่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใส่เนี่ยอาจจะใส่ได้ค่อนข้างร่วมสมัย contemporary ด้วยซ้ำนะครับผมก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมได้แสดงเนี่ยเห็นแล้วอ่ะผมใส่สูทสี navy ใส่สูทสีเทาผม match ยังไงยังไงนะครับผมนี่เป็นแค่หนึ่งใน option ที่หลายคนสามารถเลือกที่จะเล่นกับมันได้นะครับแต่ว่าถ้าคนอื่นๆเนี่ยจะมีสไตล์หรือว่าจะ add อื่นๆไปเนี่ยผมว่าก็แน่นอนก็ลองทำได้ลอง mix สีดูนะครับผมยังไงช่วยติดตามนะครับผมวันนี้ถ้าทุกคนรู้สึกว่าเราได้ความรู้ได้ ไอเดียใหม่ๆในการแต่งตัวกับเสื้อผ้าสไตล์คลาสสิกเนี่ยก็ขอทุกคนยังไงมีโอกาสก็ติดตามนะครับผม The Decorum Menswear นะครับผมช่วยกด follow us follow ทีมเราด้วยอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม <laughs> แล้วก็ยังไงก็ตามนะครับผมก็อาทิตย์หน้านะครับอาจจะไปอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคงมีทีมนะครับผมไม่ว่าใครสักคนหนึ่งในทีมเราเนี่ยก็อาจจะมาพูดเรื่องต่างๆนะครับผมอาจจะเป็นไลฟ์สไตล์บ้างหรือว่าสิ่งที่เราชอบในปัจจุบันนี้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ